สวัสดีครับ FC โอ้วันนี้ ช่างนงมาซ่อม ไมโครเวฟทุกคนโอ้โห ไมโครเวฟเขาบอกว่าใช้ไปมันระเบิดว่า เลยเอามาให้ช่างนงงัด เดี๋ยวรอดูว่าช่างนงจะซ่อมได้หรือเปล่าไมโครเวฟเครื่องนี้ ตามมาชมกันเลยครับ พร้อมกับเสียงพิณทุกคน ยาวไปเลยนะจ๊ะยาวไปยาวสัก 7-8 นาทีก็พอแล้วเนาะ เราแกะแล้วเราก็หาที่ใส่น็อตให้มันดีเดี๋ยวน็อตมันจะหาย เดี๋ยวประกอบไม่ครบอะไรมันเกิน ว่าญี่ปุ่นทำเกินอีกว่างั้น เรารื้อออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเช็ค ว่าสาเหตุไมโครเวฟตัวนี้ เกี่ยวกับอะไรทำไมถึงระเบิดทุกคน เป็นกับอะไรเนาะวะ เราต้องมองก่อนว่า มันเกิดจากอะไรสาเหตุของไมโครเวฟทุกคน เดี๋ยวช่างนงจะมาแนะนำวิธีการใช้ไมโครเวฟ ทุกคน บางคนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ใช้ในทางที่ผิด ของไมโครเวฟทุกคน ต้องระวังด้วยนะการใช้ เพราะมันจะเสียบ่อยมาก บางคนเอามาใช้แล้วไม่มีความรู้ทางด้าน การใช้ ไมโครเวฟทุกคน เวลาเอาแกงเอาอะไรมาอุ่นนี่ อย่าลืมนะบอกไว้ก่อน ข้อที่หนึ่งเราไม่สมควรเอา ถ้วยพลาสติกมาวาง มาอุ่นทุกคนเกิด การละลายและ เกิดการไหม้ ช็อต ทุกคน สองห้ามเอาหม้อ หรือเอา ไอ้สเตนเลสทุกคนนำมาอุ่น ให้ระวังด้วยห้ามเด็ดขาดทุกคน ทุกอย่างของไมโครเวฟ ก็จะมีอยู่ มีพวกจานแก้วถ้วยแก้ว พวกแก้วเท่านั้นใช้ได้ หรือพวกเครื่องแบบ กระเบื้องนะครับผมจานกระเบื้อง เวลาเราเอามาเวฟ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืม สิ่งที่เราไม่รู้นี่เราได้ความรู้จากช่างนงแล้วนำไปใช้ ทุกคน ไมโครเวฟเครื่องนี้รู้แล้วว่าเกิดจากอะไร ไม่พ้นเจ้าของนำมาใช้ผิด ทุกคน นี่เราต้องรื้อเอาตัวเสียคือตัวนี้ แนวนิวตรอน เสียทุกคน ตัวสีเทาๆนั่นแหละเสีย นะครับผมตัวนี้ราคาซ่อมของแท้ ราคาทุนซื้อมาก็ประมาณ 400-500 บาททุกคน พอเรา เนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังสกัด เพราะน็อตมัน ของติด ของโรงงานมาน่ะมันจะแกะออกยากหน่อยทุกคน คือการยิงของโรงงานเนี่ยแน่นมาก นี่เพื่อนๆได้ความรู้แล้วนำไปใช้เวลา เราเอาไมโครเวฟไปใช้แล้วพยายามอย่าไปใช้พวกสแตนเลสหรือ พวกพลาสติก นะครับผมถ้วยชามที่เรากินข้าวอยู่ แต่พวกจานกระเบื้องไม่เป็นไรนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับผมเวลามันร้อนมาเนี่ยมันจะเกิด ความร้อนมาละลายนะครับผมถ้าเราใช้แก้วใช้อะไรมันเป็นการสื่อไม่ได้นะครับ โอ้โหแกะออกยากเลยทุกคน ยากมาก เอายังไงดีต้องใช้ตอกแล้วงานนี้ หรือตัวนี้ ตัวเดียวใช้เวลานานมากเลยทุกคน ตอนนี้ ได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะนำของใหม่มาเข้า ก็ใช้ได้เหมือนเดิมทุกคน วิธีซ่อมไมโครเวฟก็ไม่ยากครับ ดูเหมือนจะง่ายกว่าซ่อมพัดลมอีกทุกคน คือตัวไหนที่เสียเราก็ นำมาเปลี่ยน มันเปลี่ยนเป็นยกชุดเลยทุกคน ยกชุด คือ การเปลี่ยน แต่ละชิ้นแต่ละอย่างก็เหมือนของใหม่ไปเลยทุกคน เหมือนตัวสีเทานี่เราก็ยกมาใส่เลย ผมกำลังงัดอยู่ เนาะ น็อตมันก็หมดแล้วเหลืออีกตัวไหนอีก ก็จะรื้อยากหน่อยเครื่องนี้ ราคามอง ภาพรวมไปแล้วก็อยู่ในประมาณ700 บาท ก็เหมือนของใหม่ไปเลยทุกคน ถ้าเราทิ้งเราไปซื้อใหม่ก็ตัวหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาท ล่าสุดเราก็ได้แกะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัวนี้มา อย่างด้านในด้านในที่มันโผล่ออกมามันละลายทุกคน เราต้องนำสีมาพ่น นะครับผม วิธีการใช้สี นะครับผมวิธีการใช้สีก็ห้ามเอาสี อื่นมาใช้ นอกจากสีขาวทุกคน ต้องใช้สีขาวเท่านั้น หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปส่องตอนที่ผมประกอบ ก็ไม่เป็นไรครับผมให้รู้ว่าเราซ่อมตัวไหนเนาะ ผมก็เลย พร้อมที่จะ ประกอบแล้วตรงนี้ผมเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ตัวเสีย เนี่ยตัวเสียที่ในมือผมจับอยู่เนี่ย นี่คือไมโครเวฟทุกคนเปลี่ยนแล้วก็ แจ๋ว ไม่ได้โม้ทุกคนนี่เราเอาฝาครอบมาปิด ก็คือ จบทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย700 บาททุกคน700ถ้าทิ้งคุณต้อง เสียเงินไปซื้อใหม่ก็ประมาณ 2,000 บาททุกคน นี่มันสะดวกดีนะ เดี๋ยวนี้ทางโรงเรียนเขามีไมโครเวฟไว้ให้เด็กนักเรียนด้วยนะ ผมเข้าไปดู ผมเข้าไปเจอแล้วโอ้เห็นเด็กนักเรียนไปใช้บริการเวฟ ข้าวอาหารที่ห่อไปเนาะเวฟร้อนๆนะครับผม สมมติว่าเราก็มัวแต่ไปถึงบ้านก็อาบน้ำ แล้วก็เอากับข้าวเราที่ ทำไว้เมื่อตอนเช้าเราก็ไปอุ่นเนาะทุกคน โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างนองด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนขอให้ทุกคน ทำคลิปให้มีความสุขขอให้ทุกคน ทำคลิปให้ปังๆทุกคนนะครับผม เราอยู่ด้วยกันนะครับผมขอให้ทุกคนรักกันนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคนใครทำคลิปแบบไหนก็ทำได้นะครับผมขอให้ปังๆทุกคน ทุกคนมาชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคดีทุกคน